นี่นะครับทุกคนตอนนี้ฝรั่งก็จะทำกระทงนะครับ เพื่อจะไปลอยในคืนนี้นะครับ แต่ว่าทุกคนนี่สู้ของพี่เบียร์ไม่ได้นะครับ สวยมากเลยของพี่เบียร์ What you do?
Okay, look, look,
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม MYPELAY นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำกระทงนะครับ ทุกคนทำกระทงเพื่อจะไปลอยในคืนนี้นะครับ ทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เราก็คือไปตัดต้นกล้วยมาก่อนนะครับ ทุกคนนี่นะครับ มีดอิโต้โคตรใหญ่เลย เดี๋ยวมันจะเป็นยังไงไปดูกันเลยนะครับ นี่แหละ วันนี้เราจะเอาต้นกล้วยต้นนี้นะครับ แต่เราต้องขอขมาท่านก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็คือขอขมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เริ่มตัดเลยนะครับ เรียบร้อย เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ คนที่ทำกระทงให้เราในวันนี้นะครับ
กระเทยทำกระทง
กระเทยทำกระทงทุกคน
แก้วอยู่นี่
เอาแบบสวยๆนะ วันนี้เอาให้ฝรั่งหัวโล้นด้วยนะครับ ฝรั่งหัวโล้น
สวัสดีครับเอ้ย
สวัสดีครับมิสเตอร์ยุน
จ้างเอ้ ยุนบอล
ฮอลแลนด์ยา
เอาแก้วนี้ได้ไหมแก้วประจำ
เอาหอมกระเทยขี้เมากระเทยขี้เมา
อ๋อ
เจ๋วมาก วิทย์ฝรั่ง
Help.
สุดยอดมาก โอ้โซแซบ
กินเลยมันหักมัน
โอเค
ได้แล้วหนึ่งอัน
กลับมาพากันนอนหมดทั้งสองคนเลยฉันบอกว่าจะกลับแล้วหลับมานายไม่รู้ตอนไหน
ตั้งใจมากนะครับ
กระเทยตั้งใจมาก
<laughs> สุดยอดไปเลย ดูมิสเตอร์ยูนตั้งใจมากเลย <laughs> ปีนี้พี่เบียร์มีคู่ยัง ยังไม่มีเหรอ เออ หาข้างหน้าเอา
เอ้าเอ้าเอ้า
ง่าย ถ้าใช้มีดหั่นมันไม่ได้ต้องใช้เลื่อย
ไม่ได้
กูทำไม่เป็นหรอกกูแกล้ง
นี่นะครับทุกคนตอนนี้ฝรั่งก็จะทำกระทงนะครับ เพื่อจะไปลอยในคืนนี้นะครับ แต่ว่าทุกคนนี่สู้ของพี่เบียร์ไม่ได้นะครับ สวยมากเลยของพี่เบียร์ อันนี้คุณแม่เมลีก็จะทำนะครับ
เออกูจะทำให้ดู
ช่วยแฟนเขา
ฝ่ายกูทำเป็นไหมเนี่ยเดี๋ยว
สุดยอดมากอันนี้ของไมเปเล่เองนะครับ สงครามยังไม่ทันจบอย่าเพิ่งนับศพทหารนะครับ
เออ ไอ้เปเล่มึงก็พูดเยอะนี่ไม่ไหนก็ดอกทอง
อ่ะ ถือ
กูก็เดี๋ยวก่อนนะกูคนไปเดินนอนเนี่ยสั่งว่านะ
มุมนู้นสว่าง มุมนู้นสว่าง มาติงแซมกันเรา แซมมวยไทยตัดเชือก
กูทำไม่เป็นหรอก
ตัดเชือกนะ
วันนี้ว่าใครจะแน่กว่ากันนะครับ โยน What you do?
I make self.
You make
ฝรั่งฝรั่ง
ฝรั่ง
I make ฝรั่ง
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 เนี่ยดาเล็กเมกลักนิด
สังกา No ฝรั่ง
ฝรั่งแม่
อ๋อฝรั่งเมกเฮ้ยเฮ้ยฝรั่งเมกเด้อฝรั่งเมก
ฝรั่งแม่ง
โอ้โหกูเนี่ยเนาะสั่งว่า นะหัวกู
I cannot do he do.
โอ้ very good
เมื่อกี้นี้กูไม่ได้ต้อยต่ำนะคะ
Okay.
มากเลยนะ
แก้วใบละ100 กว่าบาทมึงกล้าให้กูมึงกล้าอะไร
Yeah, this one big, maybe much small.
ต้องทำต้องหมด
No, but you cannot make big. This one cannot.
Oh,
This one ฝรั่งป่วยธรรมดา
Ah, my God, my ฝรั่ง my
No, yeah, but you must make more again.
อย่าให้กล้องสายนะเจอ
It's a pond. Yeah.
ฝรั่งกันแม่ก็โซเอ
ไป
ทำอะไรก็ทำไม่เป็น
Mr.
กูจะสอนมึงยังไง
Yun.
I do this.
It's a yoon.
ยืน
<laughs>
ทำอะไรไม่ทำไม่ เป็นแล้ว
What you do?
Okay, look, look, oh, answer, answer, answer.
Yeah.
Oh.
Special.
นี่ต้องทำแบบนี้
ทำอะไรเป็นที่ไหน แล้วเกิดมาแม่
Yeah.
No.
It's new one, new one. ฝรั่ง
นี่วันนี่วัน
มันทำอะไรไม่เป็นหรอก นอกจากเย็ดเป็นอย่างเดียว
Oh, ใช่ เอาเอาเอา
หมอเกนะ
โอ้ยูนรีไซน์เหรอยูน
อยู่ที่ซ้ายอ่ะ
from Holland เนี่ย
ฝรั่งฝรั่งฝรั่ง
ฮอลแลนด์
ฝรั่งรีไซน์
ฝรั่งฝรั่งฝรั่ง
ฝรั่งฝรั่งอ่ะ
เออ
Leuke tijd.
เออเออ
ไหนพี่เบียร์
Leuke toy, leuke toy.
ของพี่เบียร์อยู่ไหน
Leuke toy, hè? Leuke toy, leuke toy.
เออ
Inside เหรอแวะ
There.
เดี๋ยว อ๋อนู่นนี่นะครับของพี่เบียร์ สวยมากเลยนู่นนะครับอยู่ด้านในนะครับนี่เลย สวยมากเดี๋ยวผมจะพาให้ไปดูของ MYPELAY นะครับ สองผัวเมียตั้งใจมากเลย หวังว่าจะลอยในวันนี้นะครับ
อีเปเล่นี่ดอกทองดอกทองกูทำด้วยมือกูเองกูยังไม่รู้ว่าสวยไม่สวยยังไงยังไม่รู้กูทำไม่เป็นเนี่ยเกิดมาเนี่ยนะ เกิดมาก็มีแต่คนทำให้กูนะกูจะรู้ไหมนะ
No, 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 no.
นี่นะครับของ MYPELAY เสร็จเรียบร้อยอันนี้ดวงดาวบินมาจากขั้วโลกเหนือทุกคนบินมาจากขั้วโลกเหนือนะครับ ดาวดวงนี้โอ้โหสวยมาก ดูนะครับ
ล่างซ้ำล่างซ้ำ
ลังซ้ำลังซ้ำ
ย่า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 นี่เด้เด้มันเอาดอกไม้ตัดดอกไม้มาให้แม่ดูสิเอ๋มันรู้ได้ไงล่ะ